แล้วนะคะ ขอบพระคุณทุกการติดตามรับชม พี่หมูพัชระและดิฉันรพีพันธ์ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Happy Shopping ช็อปดีมีคืน ชวนคุณช็อปสินค้าคุณภาพสูงสุด 30,000 บาท รับสิทธิ์คืนภาษีสูงสุด 1,500 บาท ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2565 ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอัตราเงินได้สุทธิที่ยื่นเสียภาษี และเงื่อนไขเป็นไปตามที่รัฐบาลกำหนดช็อปที่ Happy มีแต่ได้กับได้ ได้คืนทั้งภาษีได้ดีทั้งสุขภาพ สั่งซื้อได้ที่เบอร์ 02 113 2222 หรือผ่านทางช่องทางออนไลน์เพียง add ไลน์ได้ที่ @happy_shopping